Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านกำปั้นน้อยนะ มันก็คือด่านปลดล็อกเจ้าแมวไททันคลั่งจิ๋ว เอ้ย แมวไททันจิ๋ว เนาะ แต่ปัญหาคือทีนี้เนี่ย เราใช้แมวได้แค่ธาตุแรงกับธาตุพิเศษนะครับ ซึ่ง ถามว่ามั่นใจไหมว่าจะสู้ได้ คือเคยก็คือเคยสู้ไม่ได้มาก่อนไง ดังนั้น ถ้าสู้ไม่ได้ก็คือเสมอตัวครับ แต่ถ้าสู้ได้ก็คืออาจจะสู้ได้ก็ได้ เอ๊ะยังไงนะ อ่ะมาเดี๋ยวลองดูครับทุกคน ขอจัดทัพก่อนนะ คือ ไอแมวไททันจิ๋วเนี่ย มันตี wave ด้วยไง ถ้าเรามีตัวกัน wave หรือตัว หยุด wave ก็จะดีมากๆนะครับ แต่ว่าแมวปลาหมึกของเราอ่ะ มันอยู่ใน rank ของ super rare ซึ่งเอามาใช้ในทีมนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่กัน wave ได้ แต่ว่ากันได้แค่ตัวของมันเองก็คือแมวเคอร์ลิง กำลังคิดว่า จะเอาตัวไหนมาสู้ดี ถ้าไม่งั้นก็ต้องเอาตัวที่โจมตีธาตุขาวแล้วก็โจมตีไกล หรือไม่ก็ตัวที่มันเคลื่อนที่ไวไปตบแมวไททันซะ เพราะว่าลูกกระจอกของมันก็คือธาตุขาวหมดเลยนะ แมวไททันก็คือเป็นธาตุขาวเหมือนกันแต่ปัญหาก็คือมันตีติด wave นี่แหละ มาก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะใช้ระยะเวลาในการสู้กับเจ้าแมวไททันคลากแมว <laughs> แมวไททันจิ๋ว นานเท่าไหร่นะครับ แมวเซียน wave มา wave กลับแบบนี้เหรอ จะโดน wave ตายก่อนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวผมจะเอาเซต ต้านไอ้นี่ไปนะหมายถึงว่าเซตที่เก่งกับ ตัวไร้คุณสมบัติอะ ที่ผมมีก็คือ ตระกูล โจมตีไร้คุณสมบัตินะครับ พวก แมวท่องเที่ยว คุณครูหมี อ่ะนี่ไงแมวท่องเที่ยว คุณครูหมีไปด้วย แล้วก็เอาแมวพิเศษอะไรไปดี เอ๊ะ ใส่หน้ากากคือร่างแรกหรือใส่หน้ากากคือร่างสองใส่หน้ากากคือร่างแรกเนาะ วาคิลี่มันโจมตีแล้วมันมีโอกาสหยุดแต่ว่า จะตุยก่อนหรือเปล่า ฮานิวะ ฮานิวะเดินช้าเนาะ จะโดนเวฟตายก่อนหรือเปล่า ถึกกับธาตุไร้คุณสมบัติก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะ เลือกยาก นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำไมผมถึงอยากมีแมวเยอะๆ เพราะว่าเราจะได้แบบมา เลือกแบบนี้ครับนี่แมวส่งของขาดไม่ได้เลย อีกตัวหนึ่งผมว่าผมจะเอาคุนิโอคุงมานะเอามาใช้คอมโบเฉยๆไม่คิดว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะใช้แบบนี้ได้ไง <laughs> แบบว่าถ้าใช้ไม่ได้ผลของคอมโบก็จะไม่เกิดอะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่นะครับมันเกิดอยู่ เอาเดี๋ยว เราเอาบาส เอาป้อมปืนพลังน้ำมาทำไมเนี่ยมันไม่มีโลหะซะหน่อย เวรกรรม เอาไงดีกดออกเลยไหม คือมันไม่มีโลหะใช่ไหม คือถ้าเราเล่นไปมันก็จะ เอาไงดีทุกคน <laughs> หรือเล่นไปก่อน แต่มันเกิน10วิแล้วไงออกยังไงก็ต้องเสียพลังงานอยู่ดีป่ะ <laughs> ลืมเช็ค เวฟโอ้โห งั้นเอานี่ออกเลยครับ คือไม่มีผลเลยอะ แนวแซมบ้า ฮานิวะนี่ไม่ได้เลยอะ ฮานิวะมันเดินช้าไปผมว่าเปลี่ยนดีกว่าแน่นอนกว่า จะได้ไม่เสียเวลาด้วยเดี๋ยวก่อนนะเอาฮานิวะออกแล้วก็เอา เปลี่ยนเป็นปืน นี่ใช้แข็งไม่เอาปืนอันแรกดีกว่ามั้ง สร้าง damage แล้วก็ศัตรูสะดุ้งดีกว่ามั้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว <laughs> เอาฮานิวะออกก่อน ผมว่าฮานิวะไม่น่าจะได้ใช้ บาฮามุดร่าง3ก็พุ่งไวนะแต่ว่าจะเก็บเงินทันหรือเปล่าวะ ต้องเอาตัวเคลื่อนที่ไวๆครับแบบ แล้วก็ไม่โดนเวฟด้วยก็จะดีหรือมีความถึกนิดนึงอ่ะโดนเวฟ2ทีค่อยตายก็ได้อะ บาฮามุดร่าง3เอาเข้าแล้วก็เอานี่ออกไหม ตัวไหนที่ น่าจะเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ สามารถ รับ damage ได้สักนิดนึงก็ยังดี wave มา wave กลับแบบนี้ไหมเอาแมว <laughs> เอาแมวแมงกะพรุนไปไหม ลืมไปว่าถ้าผมเอา แมวยังลบมาแมวยังลบ มันอยู่ super rare ไง แมวยังลบข้างอ่ะนี่ไปเลย มาสิมา wave มา wave กลับไม่โกงครับ โอ้ยอย่างไกล wave อย่างไกลอ่ะโคตรชอบเลยแมวแมงกะพรุน ร่างแรกมันคืออะไรนะแมวสลามใช่ไหม มา มันต้องได้บ้างแหละอย่างน้อยๆอ่ะถ้าเราจะสู้กับ เจ้าแมวไททัน จิ๋วตัวนี้นะ ใช้ให้แมว ท่องเที่ยวมาช่วยก็ผมถือว่าโอเคนะเพราะว่าแมวท่องเที่ยวมันอึดด้วยแล้วก็มีกระแทกกลับแล้วก็มีชะลอด้วยใช่ไหมหรือหยุดเวลาสักอย่างนี่แหละต้องรอดูตอนมันปา ปั๊บ พี่ บางมุดจะถึงแล้วเชียว ให้โดนสองทีตุยเลยเยี่ยมเยี่ยมไปเลย คือถ้าใครไททันเดี๋ยวนะถ้าเคอร์ลิงมันจอดอยู่อย่างนั้นน่ะ แมวเราก็จะโดนโจมตีเรื่อยๆจนกว่าจะตายใช่ไหม ดูดิ แต่จะไม่ปล่อยเคอร์ลิงก็ไม่ได้เพราะว่าเคอร์ลิงมันก็ค่อนข้างถึกอะ โอ้โห แมวคุณครูหมีตบแรงขนาดนั้นเลยเหรอ หรือเราจะแบบปล่อยแค่ตัวที่สู้ได้พอ แมวเคอร์ลิงไม่ต้องปล่อย พักนี่เห็นป่ะหยุดเวลาด้วยเว้ย ปลาที่นั่นแหละ เห็นป่ะมันมีการผลักด้วยครับ ระหว่างนั้นเราก็ปล่อยเซต คือ wave เดียวอะเคลียร์แมวเราไปทั้งแถบอะ แต่ยังไงก็ต้องสู้ต่อครับ เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่แพ้ก็แสดงว่าเราก็ยังไม่ชนะเหมือนกัน แต่ถ้าเราชนะก็คือแสดงว่าเรายังไม่ได้แพ้ หรือไม่ก็ถ้าเราชนะแล้วก็แสดงว่าเราแพ้ไปหลายรอบแล้ว <laughs> คงไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แบบ กำเนิดนะ เล่นครั้งแรกชนะเลยก็ ซูฮกจริงๆ คุณเก่งมาก แต่ด่านนี้ผมเล่นหลายรอบมากเลยนะ โหบาฮามุด MVP ด่านนี้ผมยกให้นี้ดีกว่า แมวท่องเที่ยว เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรผมเห็นความสามารถตั้งแต่ตอนที่เป็นร่างแรกแล้ว ว่าน่าจะช่วยทีมเราได้เยอะ แมวกระจกมันจะรอพักหนึ่งเนาะ นี่ เอาสิมา น่าจะโดนโจมตีครั้งก็ปิวนั่นไง โจมตีมาเลย ระหว่างที่เคอร์ลิ่งอยู่เราจะพยายามไม่ปล่อยแมวออกไปเพราะว่าถ้าปล่อยไปยังไงก็ตุยนะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมเลือกแมวช่างภาพมาเพราะว่าเห็นว่ามันทนการโจมตีจากเวฟได้ เพราะว่าผมไปปลดล็อกไว้ไง <laughs> ทำไมมันไม่เห็นกันได้เลยวะ หรือว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติผมไม่ปลดล็อกก็คือตายรอบเดียวก็คือตายเลยแบบนี้ปะ แต่แมวช่างภาพมันเคลื่อนที่ช้ามากๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยเป็นแมวหมอบคลานแล้วอะเอ้ยถึงป้อมแล้ว เดี๋ยวรอต้องรอแมวนี่ครับ แมวนักท่องเที่ยวอะ อย่ามา อย่าเข้า ต้องอาศัยพลังงานจากอะไรนะต้องอาศัยพลังจากแมวส่งของในการต่อไปทีละเล็กทีละน้อยครับจนกว่า มันจะตุย แมวคุณครูหมีเลือดน้อยนะแต่ถ้าโจมตีได้นี่คือแบบ สวดยอดเลยนะ ตบแรงตบพื้นที่ด้วยใช่ไหม โอ้ย เอาเคอร์ลิงไปก่อน เคอร์ลิงกันไว้ก่อน ระหว่างนั้นเก็บเหรียญครับ เพื่อที่จะเรียกบาฮามุดมาตบอีกรอบหนึ่ง มาสิมา อีกรอบนี้บาฮามุดตบ 3-4 รอบเลยนะ มันเลือดมันต้องลดเยอะบ้างแหละ เนี่ยคือผมเห็นหลายคนบอก หลายคนพูดถึงเยอะนะว่าทำไมมันไม่มีเกจเลือดบอกถ้ามันมีเกจเลือดบอกอะมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เราจะได้รู้ว่า บอสอะมันเหลือเลือดเท่าไหร่แล้วอันไอ้ครั้งหน้าถ้าเราจะกลับมาแก้แค้นเราควรจะ ใช้วิธีไหนอะไรยังไงแบบเนี้ย แต่พอมันไม่มีเกจเลือดบอกอะคือเราไม่รู้เรื่องเลยไงว่าเราจะต้องโจมตีมันอีกกี่ทีอีกกี่ครั้งอะไรแบบเนี้ย หรือเขากลัวว่าถ้าเขา ติดเกจเลือดขึ้นมาในเกมแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรอะมีแถบเกจเลือดขึ้นมามันจะกิน ความจำเครื่องเราแบบนี้ป่ะเขาห่วงเรื่องนี้ไหม ไม่น่านะ แต่ว่าถ้าเขาทำเขาคงทำไปนานแล้วอะเพราะว่าตอนนี้มันกี่ปีแล้วอะ ปีที่10แล้วใช่ไหมเกมนี้ ถ้าเขาทำเขาคงทำมาตั้งแต่ปี5 6 7แล้ว คงไม่น่าทำแล้วล่ะ จริงๆเคอร์ลิงก็เป็นดาบสองคมนะ กันได้ก็จริงแต่ว่า ไอตัวที่มี wave แบบนี้ผมเจอมาหลายรอบแล้วไง มันก็จะปล่อยมาเรื่อยๆแบบนี้ จริงๆถ้าเราจะให้คุณครูหมีไปตบอะปล่อยคุณครูหมีไปตัวเดียวเลยก็ได้นะ ถ้าสมมติผมไม่ชนะนะเดี๋ยวจะลองวิธีนั้นดู แต่ถ้าชนะก็คือชนะครับ ยังไม่ confirm เดี๋ยวรอให้ลูกกระจอกมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อยบาฮามุต ไปตบ อีกทีนึง ได้อีกทีไหม ได้โอเค ตบไป3ทีบาฮามุตสามารถตบได้3ที แล้วก็รอ cooldown ใหม่ คือตัวอื่นผมไม่กล้าเอาเข้าเลยเพราะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าไง ต้องเอาโจมตีระยะไกลในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ระยะไกลให้เคลื่อนที่ไวในระดับหนึ่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยว เวฟมาอะไรแบบเนี้ย ไหนจะลูกกระจอกที่มันมาเรื่อยๆอีกเห็นปะ ไกลยังอะ แต่เอาหน้าบางด่านเราเล่นไปครึ่งชั่วโมงค่อยชนะอีกมีเลยนะ ด่านนี้มันเพิ่งผ่านไป10กว่านาทีเอง ยังเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ถ้าสมมติผมชนะมาผมควรเอามาใช้ไหมอะ แมวจามิล่าจิ๋วเนี่ย จามิเอล่าใช่ไหม แมวไททัน ร่าง3ของแมวไททันก็คือแมวจามิเอล่า โอเคมา ยังไม่ทันจะปล่อย แมวดำเลย ตบดิแมวคูหมี โอเคแมวคูหมีคือไม่ควรเอามาจริงๆ <laughs> ตบไม่ทัน ไปไกลๆเลย ตบทันไหมตบทีนึงอามุด อีหมดแต่ลีลา หมดแต่ระเบิดพลัง เรียบร้อยอ๋อไม่ ก็ถือว่าได้อยู่เฮ้ยปล่อยได้4รอบรอบนี้ จะเกินไปแล้ว แต่ถึงจะ4รอบมันก็ยังไม่ตายนะ คุณพี่ไปทำอะไรมาทำไมถึงถึกขนาดนี้ เอามา แต่ที่เรายังไม่แพ้ครับ แสดงว่าเรากำลังลุ้นอยู่ว่าจะชนะหรือไม่ชนะ ถ้าเราชนะก็จะดีมาก เพราะว่าเราจะได้ไปเล่นด่านอื่นต่อนะ ค่อยๆเคลียร์ทีละด่านไปครับ ด่านก็เยอะซะเหลือเกิน <laughs> พอจะเล่นด่านนี้ เอ้า ด่านใหม่มาอีกแล้ว จะกลับไปเล่นพระเจ้าแมว3ต่อ เอ้า ด่านนั้นมาอีกแล้ว ไม่ได้พักกันเลย ช่วงนี้คือด่านไอ้เก็บผลไม้นี่ผมทิ้งไว้ก่อนเลยอะ เพราะว่าไม่ค่อยได้วิวัฒน์แมวเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ โอ้ย เกลี้ยง ตบมัน นี่ เจอแมวคูหมีเราไปหน่อย รอบาฮามุดอีกรอบหนึ่ง เพราะ แมวแก้วนี่เป็นแมวเสียสละ มากๆเลยนะ ชนแล้วก็ตายเลยอะ ใช้ได้แค่ครั้งเดียว เจอเวฟ เอาแมวกระพุน เอาแมงกะพรุนไปจัดการ เตรียมตัวบาฮามุด ป๊อป มันโดน มันเจอแมวเคอร์ลิงก่อน เอ้า ชนะแล้วทุกคนชนะแน่แบบนี้ <laughs> ชนะแล้วโว้ย ทีนี้เราก็จะมีแมวจามิเอล่าจิ๋วเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ที่จะวิวัฒน์ได้ แต่จริงๆแมวจิ๋วผมไม่ค่อยได้เอามาเล่นเลย มันมีด่านไหนเหรอที่ควรเอาแมวจิ๋วมาเล่นนะครับ มีใครพอทราบไหม เฮ้ยแต่จะว่าไปแมวจิ๋วที่ผมเอามาเล่นก็คือแมวขาเรียวนะ แมวขานักกล้าม ใช่ปะ ที่ผมเอามาเล่นบ่อยๆ แต่ตัวอื่นไม่ค่อยได้เอามาเล่นเลย แมวเหล็กไททัน ไอ้แมวเล็กไททัน ไปเลยจ้า เดี๋ยวไปวิวัฒน์ให้ดูเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ละกันนะ ด่านหนึ่งก็คือ จบคลิปหนึ่งไปเลย <laughs> ใช้เวลาเล่นนานมาก แต่อย่างว่าแมวเรายังไม่ได้เลเวลสูงมากไงทุกคน มันก็เท่าที่เห็นครับ เยอะบ้าง ต่ำบ้างนะ ไม่ได้ตันทุกตัว ตอนนี้กำลังสะสมพลังงาน XP อยู่ครับ เพราะว่าบางด่านเราจำเป็นต้องอัพแมวบางตัวจริงๆไง ในด่านพระเจ้าแมว3 เฮ้ย เดี๋ยวนะแล้วอยู่ไหนอะ <laughs> แมวไททันอยู่นี่หรือเปล่า อยู่แล้วปะ ไททันจิ๋ว ขอดูร่างจริงหน่อยซิ เจอยังอะ เฮ้ย อยู่ไหนอะ ถ้า super rare มันเป็นแมวคลั่งไม่ใช่เหรอ แมวพิเศษปะ เดี๋ยว หาแมวไม่เจอ นี่เจอแล้ว อยู่ไหนวะ นี่วิวัฒน์เลย เป็นแมวจามิเอล่า แมวเล็กจามิเอล่านะครับ มีเจาะทะลุโล่ภูมิต้านทานอ่อนแอ ยังอะ เพราะว่าใช้ไปหมดแล้ว <laughs> เหลือ NP แค่4เอง เดี๋ยวไปดูในนี้หน่อยซิว่า มี damage กับอะไรบ้างนะครับ ในเมนูแมว ไม่ใช่นี้เว้ย เมนูเมียวเมียวอันนี้ ดูซิว่ามีอะไรบ้างที่เป็นพิเศษกับตัวนี้นะครับ เก่งกับธาตุอะไรบ้างแล้วกัน นี่ โอ้ ไม่เก่งกับโลหะอย่างเดียวเลยเหรอ กระแทกด้วยเหรอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย